ข้างบนมีอ่ะบนหัว
ห้องรับนะ เดี๋ยวค่อยว่า
เฮ้ยหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านเออ เฮ้ยอาร์คปื๊ด เนี่ยลอง
หน้ามาพี่หน้ามาหน้ามา
เออไปช่วยเลยพี่ไปช่วยเพื่อนไปช่วยโก้เออผมไป มีเหรอ
อือฮึ
เออ
มีตัวไปบ้านแดง
อยู่นี่ ข้างล่างข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง ตรงนี้เลย
โดด
โดดเหรอวะ
นอกแล้วพี่เดินชั้นบน
ข้างบนข้างบน
โดดลงมาละ สวย โอ้ เฮ้ย
เพื่อนมันเหรอ เออ
โอ้ย เหลือตัวเดียว
สวยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเนินหน้าเลย มีอีกที่นึงเอาตัวใกล้ก่อน ไม่ทันว่ะ
เจ็บเจ็บพี่
เอาแม่งเลยอยู่ข้างบน
มันเพื่อนน็อกตัวเนี้ย เดินตัวเนี้ย
โอเค
น็อกน็อก
ที่ปาระเบิดหน้านะเออ
เนินล่างพี่เนินล่าง นอน
ตามอยู่ตามอยู่ไล่เลย มีหมวกปะวะข้างบนอ่ะ
ปลาเลยปลาเลย
โอเคได้หมดวะ
บ้านนู้นมีนะบ้านมักเหลืองมีนะสองตัวนะ
โดนแฟดโดนแฟดคน
โอเคผมขึ้นเลยนะถ้างั้น เฮียเอ้ยเสือกปลาแฟดว่ะ แป๊บนึงนะ
ดาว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 หนึ่งแล้ว
น็อกแล้วพี่น็อกแล้ว เหลืออักเหลืออักเหลืออัก
แล้วหลังเรา วิโก้จะเดินหรือว่าจะให้พี่ขับไป
ขับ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 จะ mark พี่ตรง mark ตรง mark
เอายังไม่หมดเหรอ
สวย
เฮ้ยม
<laughs> หน้ามีหน้ามี
ี
อีเวนเอ้ย
สโมกระเบิดไปเนาะ
เอาดูปั๊มยาปั๊มยาอยู่
ไปปั๊มไปปั๊มไปเฮ้ยบนหัว
สวย
น็อก
เหลือตัวเดียว
เฮ้ยเจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมากหลุมหลุมหลุม เออ
สวยน้อย
หน้าประตูหน้าประตูส่องอยู่
ผมนอนรออยู่
มันรออยู่นะ
เห็นน้องบอกว่ายื้อไว้ก่อนก็เลยเฮียแม่งซ้ำเลย
วิ่ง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 ไปตรงตัวไปปื๊ด เออ
เป้ได้ยินเสียงคานข้างหลังไหมเมื่อกี้ อุ้ย หมดตี้
ได้ชุบแล้วพี่
เรียบร้อยครับ24 ชั่วโมงเต้
<laughs>
<laughs>